จากการไต่สวนแล้วปรากฏว่าไม่มีหลักฐานชี้ชัด ก็เลยยุติเรื่องอย่างนี้คดีอาญาโจ๊กยุติ
ครับ
แล้วก็วินัยก็ตายไปเลยแต่ไฮไลท์สำคัญไฮไลท์สำคัญ
อืม
ฮะ
ที่สำราญกับน้องหมิว ถ้าเกิดโจ๊กขึ้นรถขบวนดีๆหรือว่าไปทางที่ถูก
อืม
ปรากฏว่าโจ๊กไปกระซิบหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่ปปช.สั่งฟ้อง ฟังดีๆนะปปช.สั่งฟ้อง
ฮะ
และอัยการสั่งฟ้องด้วย ก็เรื่องไปถึงศาล
ครับ
ถ้าศาลเนี่ย ยกฟ้องเนี่ย เป็นการฟอกขาวให้โจ๊กโจ๊กมีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามารับราชการนะครับ
อืมอืม
อ๋อ
ครับ
พี่สำราญเพราะว่าตามมาตรา 122 พรบตำรวจปี 65 เขาบอก